สวัสดีครับผมเชฟบิ๊กวินเนอร์ท็อปเชฟไทยแลนด์2023ครับเทศกาลเจปีนะครับผมรังสรรค์3เมนูด้วยกันนะครับราดหน้าเส้นกรอบสเต็กเฮติเอร์จิย่างซีอิ๊วเทมปุระรากบัวผัดงูกล้วยเผือกกรอบข้าวผัดกระดาษชายเต้าหู้ทอดและคณะฮ่องกงเจียนผมเองนะครับก็ทํา3เมนูนี้นะครับออกมาให้พิเศษสำหรับเซนทรัลฟู้ดพาร์คเลยนะครับผมแรงบันดาลใจที่ผมรังสรรค์3เมนูนี้ออกมานะครับมันเกิดจากอาหารที่ผมชอบกินในวัยเด็กครับไม่ว่าจะเป็นราดหน้าผัดงูกล้วยกับกระดาษชายนะครับที่เอามารังสรรค์ในเมนูแบบ Jay, เพราะว่าจะไม่มีเนื้อสัตว์นะครับร้านหน้าผมาเลยเอาเจ้าตัวสเต็กเออร์เนอ่ะมาทําแทนเนื้อสัตว์เพราะผมว่ามันให้ความมีตี้ดีคือความแบบเป็นเนื้อเป็นหนังกินเข้ากับเส้นก,กรอบแล้วก็น้ําร้านหน้าที่ึ้นจากสต๊อกแท้ๆสดๆน,นะครับมันก็หอมหวานในอีกแบบครับแล้วก็ต่อด้วยเจ้าตัวผัดหมกกล้วยนะครับซึ่งเป็นเมนูที่ผมกินมาตั้งแต่วัยเด็กเลยครับ a ปไทเ i z e r ปกติแล้วนะครับเราจะทําด้วยเมนูเปลือกกรอบด้านล่างเป็นรังนกนะแต่วันนี้เนี่ยเราเอาเปลือกมาหั่นเป็นฝอยครับแล้วทอดนะครับแล้วก็โรยด้านบนแทนนให้ใหุ้มมโเดรากขึน แล้วก็ดูสไตล์ครับเป็นกระดาษชายเป็นเมนูที่ผมกินตอนเด็กกับข้าวต้มเสมอเลยนะครับแล้วก็ชอบมากๆนะครับด้วยความที่ครอบครัวเนี่ยเกิดเป็นคนไทยจีนอยู่แล้วก็เลยเอามารังสรรค์ในรูปแบบใหม่นะครับปรับรูปเขาให้ดูโมเดิร์นด้วยการทําเป็นข้าวผัดแทนแล้วก็มีคณะฮ่องกงนะครับที่เอาไปเจียนน้ำมันหอยนะครับผมกินยังไงก็มีความสุขครับผมเองนะครับก็อยากชวนทุกคนนะครับมาอิ่มบุญอิ่มใจนะครับกับช่วงเทศกาลกินเจนะครับที่งาน Thailand J Food Festival 2024ครับ ทุกท่านจะได้พบ3เมนูพิเศษจากผมและเมนูเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นพามกินโคคอนดเมลวแมงโกซาโก้และเจลลี่โคคอนดเมลอาหารข้าวหวาจากร้านดังอาหารเจต้นตำรับและอาหารเจเพื่อสุขภาพถือว่าที่นี่นะครับเป็น d e ส i n a t i o n แห่งเทศกาลกินเจนะครับที่นี่เลยที่ศูนย์อาหารเซนทันฟู้ดพาร์คทุกสาขาทั่วประเทศวันที่1-11ตุลาคมนี้ครับ